สวัสดีผู้ชมทุกๆท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผม KSERIES MAN Channel ที่จะมาพูดคุยและดูซีรีส์เกาหลีที่ผมได้ดูนะครับ วันนี้นะครับซีรีส์ที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับ ก็เป็นซีรีส์ของทาง Prime Video นั่นเองนะครับ กับซีรีส์นะครับที่มีชื่อเรื่องว่า Tale of the Nine Tailed เทพบุตรจิ้งจอกเก้าหาง 1938 นั่นเองนะครับ
다시 시작된다.
ก็สำหรับซีรีส์เรื่อง Tale of the Nine Tailed 1938 นะครับก็จะเป็นเรื่องราวนะครับของอียอนที่รับบทโดยอีดงอุกปีศาจจิ้งจอกเก้าหางและอดีตเทพแห่งภูเขาที่ต้องมาทำภารกิจทวงคืนศิลาพิทักษ์ที่ถูกขโมยไปโดยชายปริศนาผู้สวมหน้ากากขาวแดง ซึ่งทำให้เขาต้องย้อนเวลากลับมาในปี 1938 ซึ่งเป็นยุคที่เกาหลีตกเป็นอาณานิคมของญี่ปุ่น ซึ่งในการตามล่าชายคนนี้ทำให้เขาได้พบกับคนที่เขาคุ้นเคยอย่างอีรังที่รับบทโดยคิมบอมน้องชายของเขา และอดีตเทพแห่งภูเขาเพื่อนของเขาอย่างริวฮงจูที่รับบทโดยคิมโซยอน ซึ่งเขาต้องตามล่าชายคนนี้พร้อมทั้งหาวิธีกลับไปยุคของเขาให้ได้ การผจญภัยของอียอนกับเหล่าตำนานพื้นเมืองของเกาหลีในปี 1938 จึงได้เริ่มต้นขึ้นนั่นเองนะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปติดตามรับชมกันได้นะครับกับซีรีส์เรื่อง Tale of the Nine Tailed 1938 นั่นเองนะครับก็สำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะฮะก็เป็นซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งที่เรียกว่าเป็นซีรีส์ที่คาดหวังแบบไม่คาดหวังเลยนะครับ <laughs> เพราะว่าหลังจากที่ได้ดูซีซั่น1มาแล้วนะครับก็เรียกว่าเป็นซีรีส์เรื่องหนึ่งที่สนุกแหละแล้วก็มีตัวละครที่มีเอกลักษณ์ชัดเจน โดยเฉพาะคู่ของไอพี่น้องจิ้งจอกเก้าหางนะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าในช่วงซีซั่น1ก็เป็นซีรีส์ที่มีบาดแผลเยอะเหมือนกันครับทำให้หลายๆคนก็บ่นเรื่องยืดเรื่องบทนางเอกบ้างนะครับทำให้ในรอบนี้ก็เลยแบบว่ามีความรู้สึกแบบยังลังเลอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะจะดูดีไหมว่าอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับซีรีส์เรื่อง Tale of the Nine Tailed 1938 นะฮะแต่ว่าหลังจากที่เขาปล่อย teaser ออกมาหลังจากที่ดู feedback จำนวนหนึ่งแล้วนะครับก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยหรือว่าเขาจะมีการปรับปรุงตามสิ่งที่คนดูอยากดูกันแน่นะฮะก็เลยได้สุดท้ายยอมเสียตังค์นะฮะยอมเสียตังค์มาดู Prime Video จนได้นะครับแล้วก็มารีวิวให้ทุกท่านรับฟังวันนี้นะฮะก็เหมือนเดิมฮะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงตัวละครกันก่อนนะฮะก็ต้องเรียกว่าทางทีมงานก็ได้ขนนะฮะตัวละครเก่ามาเกือบจะครบทุกคนเลยฮะยกเว้นนางเอกนะครับก็เดี๋ยวผมไล่ตัวละครเซตเก่าก่อนแล้วก็แถมตัวละครที่เป็นไฮไลท์2ตัวใหม่สักนิดนึงแล้วกันนะฮะคนแรกแน่นอนครับก็คืออียอนนะฮะที่รับบทโดยคุณอีดงอุกนั่นเองนะครับก็จิ้งจอกเก้าหางสุดหล่อของเรานะครับที่เรียกว่าในรอบนี้เขาต้องเดินทางไปในอดีตนะครับเพื่อทำภารกิจนะครับแล้วก็เรียกว่าได้ไปเจอกับน้องชายของเขาอย่างตัวอีรังที่รับบทโดยคุณคิมบอมอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับซึ่งผมบอกเลยได้ตามที่คนดูคาดหวังแน่นอนสำหรับความโรแมนต์ของพี่น้องคู่นี้นะฮะคนต่อมาเลยคนที่3นะครับก็คือคุณกูชินจูนะครับที่รับบทโดยคุณพังฮีนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนฮะลูกน้องผู้จงรักภักดีของคุณอียอนนะฮะจะไม่ไปด้วยได้อย่างไรนะครับเขาได้ติดตามมายังอดีตกับนายของเขาด้วยแน่นอนนะฮะและบอกเลยว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่มีบทบาทสำคัญในเรื่องอีกเช่นเคยนะฮะและคนต่อมานะครับก็คือคุณคิมยงจีนะครับที่จะมารับบทเป็นตัวอึนโฮนั่นเองนะครับซึ่งในรอบนี้ครับเป็นตัวละครเดียวครับที่เรียกว่าไม่ใช่คนเดิมเพราะว่า คนนี้คือเขามารับบทในยุคอดีตนั่นเองนะครับซึ่งหน้าเขาแค่เหมือนคนรักของตัวชินจูแค่นั้นเองแต่ว่าจริงๆก็เป็นตัวละครที่มีบทบาทสำคัญในเรื่องเหมือนกันเพราะว่าเธอเป็นเรียกว่าลูกสาวของผู้แปรพักตร์แล้วก็ มีความตั้งใจที่จะมาปฏิวัติให้เพื่อเกาหลีด้วยอะไรประมาณนี้ครับซึ่งแน่นอนฮะก็มาพัวพันกับชินจูของเราโดยหลีกเลี่ยงไม่ได้นั่นเองนะฮะและอีก2คนที่ไม่พูดถึงไม่ได้ครับสำหรับ2ตัวละครใหม่ที่เป็นตัวละครหลักนะครับคนแรกก็คือคุณคิมโซยอนนะฮะที่จะมารับบทเป็นริวฮงจูนั่นเองนะครับซึ่งตัวเธอก็เรียกว่าเป็นหนึ่งในอดีตเทพภูเขาครับแห่งทิศตะวันตกนะฮะที่เป็นสหายเก่าของอียอนด้วยแล้วก็เป็นคนที่หลงรักอียอนมาหลายปีและต้องการครอบครองเขานั่นเองนะครับและปัจจุบันก็เรียกว่าเป็นนายหญิงแห่งเมืองคยองซองนะเพราะว่าเธอเรียกว่าดูธุรกิจหลายอย่างเลยนะครับและอีกคนนึงนะฮะก็คือตัวชอนมูยองนะฮะที่รับบทโดยริวคยองซูนั่นเองนะครับซึ่งตัวละครนี้ก็เป็นอดีตเทพภูเขาแห่งทิศเหนือนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในสหายของอียอนเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าตัวละครนี้เรียกว่ามีปมความแค้นบางอย่างที่ต้องการมาสะสางกับเพื่อนเก่าของเขาอย่างอียอนเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับซึ่งตัวละครนี้ก็คือน่าจะเป็นเรียกว่าตัวร้ายหลักของเรื่องนะครับแต่ว่าเป็นตัวร้ายหลักจริงๆหรือเปล่าต้องไปดูในเรื่องนะฮะอันนี้ผมเว้นตรงนี้ไว้ก่อนและนี่นะครับก็คือเหล่าตัวละครที่จะมีบทบาทสำคัญในเรื่องของ Tale of the Nine Tailed 1938 นั่นเองนะครับทีนี้สำหรับเนื้อเรื่องนะฮะก็เรียกว่า <laughs> เอาจริงเลยนะเหมือนผู้กำกับกับคนเขียนบทเขารู้อะว่าแบบคนดูอยากดูอะไรอะคนดูเขาอยากดูอียอนกับอีรังไงแต่ประเด็นก็คือแบบว่าคืออีรังมันตายไปแล้วไงทำไงอะจะให้ฟื้นคืนชีพมาอยู่ในยุคเดิมมันก็ดูซ้ำซากไปไงเพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่างั้นหาทางให้อียอนย้อนไปอยู่ในอดีตละกันจะได้ไปเจอน้องชายอีกรอบนึงคอนเซปต์คือง่ายๆเลยนะฮะซึ่งเขาก็เลยเปิดเรื่องมาครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลังจากที่เรียกว่าจบจากซีซั่น1ไปนี่คือต่อมาเลยครับหลังจากนั้นประมาณสักหลายเดือนต่อมาเนี่ย อียอนจริงๆก็เรียกว่ามีความสุขกับตัวภรรยาของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าหนึ่งในปมปัญหาจิตใจที่มันยังค้างคาอยู่ก็คือว่าเขาอยากเจอน้องชายของเขาอย่างอีรังอีกรอบนึงนะครับแต่ว่าอีรังเนี่ยเรียกว่าเนื่องจากทำความชั่วไว้เยอะครับทำให้เขาไม่สามารถมาเกิดใหม่ได้ทำให้อียอนจึงต้องเรียกว่ามาทำภารกิจเพื่อมาแลกเปลี่ยนกับคุณย่าครับจะได้ให้แบบอีรังมาเกิดอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าระหว่างนั้นเองมันเกิดเหตุการณ์บางอย่างครับที่มันมีผู้ชายปริศนาผู้สวมหน้ากากขาวแดงครับซึ่งไม่รู้เลยว่าเป็นใครครับไม่รู้เลยแหมใส่หน้ากากมาแต่ทรงผมไม่เปลี่ยนเนาะอะไรประมาณนี้ไม่รู้เลยมาขโมยศิลาพิทักษ์ครับซึ่งเป็นศิลาที่เอาไว้กั้นเขตแดนระหว่างความเป็นความตายไปซึ่งดูจริงจังนะซีเรียสเลยและไอ้นี่มันก็ขโมยศิลานี้ไปแล้วก็ย้อนไปในปี 1938 ครับซึ่งทำไมเป็นปี 1938 ก็ไม่รู้ครับยังไม่อธิบายนะครับทำให้อียอนจึงต้องเดินทางกลับไปในยังอดีตครับเพื่อตามล่าศิลาพิทักษ์ข้อนี้กลับมานะครับซึ่งตัวชินจูของเราก็ได้ตามลูกพี่ของเขาไปด้วยนั่นเองนะครับมันจึงเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องครับที่อียอนจะต้องไปตามล่าไอชายผู้สวมหน้ากากขาวแดงนะครับซึ่งคนดูรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเป็นใครแต่อียอนไม่รู้นะครับจึงต้องไปตามล่าเขานะครับแต่ว่าในการตามล่าครั้งนี้เองนะครับตัวอียอนครับก็ได้ไปเรียกว่าไปเจอกับคนที่เขาคุ้นเคยหลายๆคนนะฮะทั้ง ตัวอีรังนะฮะที่รับบทโดยคุณคิมบอมนั่นเองนะครับน้องชายสุดที่รักของเขานั่นเองนะครับซึ่งปัจจุบันก็เรียกว่าเป็นหัวหน้าแก๊งโจรที่กำลังแบบทำเลวสุดขั้วเลยซึ่งการมาเจอกันครั้งนี้ก็เหมือนกับว่าทำให้มันเป็นจุดมาเติมเต็มชีวิตของอียอนอีกครั้งหนึ่งนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นเวลาสั้นๆก็ตามนะครับซึ่งนอกจากจะเจออีรังแล้วครับเขาก็ไปเจอกับ ตัวริยูฮงจูที่รับบทโดยคุณคิมโซยอนนะครับซึ่งเรียกว่าเป็นอดีตเทพแห่งภูเขาเหมือนกันแล้วก็เป็นสหายเก่าด้วยเป็นสหายที่รักเขามากกว่าเพื่อนมากๆและต้องการครอบครองเขาทำให้ตัวฮงจูก็พยายามจะจับอียอนมาแต่งงานด้วยให้ได้นั่นเองนะครับทำให้เรื่องมันก็วุ่นวายอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับและนอกจากเจอสหายเก่าเจออดีตเทพแห่งภูเขาครับอียอนก็ต้องเข้าไปพัวพันกับตำนานพื้นเมืองครับตามสไตล์ของ Tale of the Nine Tailed เลยก็ต้องไปแก้ปัญหาโน่นนี่นั่นตามหาไอเทมนั้นเอามาส่งไอ้นี่จัดการไอ้ปีศาจตัวนี้เพื่อช่วยเหลือคนครับแล้วเขาก็ได้ไปพัวพันกับ ทั้งปีศาจทั้งเทพทั้งมนุษย์นะครับและที่สำคัญก็คือไปเจอแม้แต่ตัวเขาเองในอดีตนะครับซึ่งฉากที่เจอกันคือตลกโบ๊ะบะมากและสุดท้ายก็คือเขาต้องหาทางครับในการที่จะต้องกลับมาในปัจจุบันให้ได้นะครับโดยการตามล่าชายผู้สวมหน้ากากขาวแดงแล้วก็ทวงศิลาพิทักษ์คืนมานั่นเองนะครับคอนเซปต์ของเรื่องของ Tale of the Nine Tailed มันก็คือหลักๆก็ทำให้อียอนจะต้องมาผจญภัยในยุค 1938 เพื่อทวงคืนศิลาพิทักษ์มานั่นเองนะครับคอนเซปต์ก็ประมาณนี้นะครับผมก็หลังจากนะครับที่ผมได้ดูซีรีส์เรื่อง Tale of the Nine Tailed 1938 ไปแล้วทั้งหมด 5 ตอนนะฮะก็ต้องยอมรับจริงๆนะฮะและยังยืนยันเหมือนเดิมเลยว่าผู้กำกับกับทีมงานคือเขารู้ครับว่าคนดูอยากดูอะไรฮะอันนี้เล่าไปก่อนสำหรับใครที่ไม่เคยดูซีซั่น1นะฮะแนะนำให้ไปดูซีซั่น1ก่อนแล้วคุณจะเข้าใจว่าผมพูดถึงเรื่องอะไรอยู่นะครับเพราะว่าในซีซั่น1เนี่ยเรียกว่าจริงๆ Tale of the Nine Tailed เป็นซีรีส์แนวแฟนตาซี ลึกลับแอคชั่นอะไรประมาณนี้ที่มันมีความแบบพัวพันกับตำนานพื้นเมืองของเกาหลีที่ทำออกมาได้ดีมากนะฮะแต่มันจะพังอยู่แค่บางจุดก็คือเรื่องความยืดของเรื่องกับพล็อตของนางเอกนั่นเองนะครับซึ่งในรอบเนี้ยเหมือนทีมงานเขารู้ครับเขาเลยคัดเน้นๆเลยว่าอ่ะคนดูอยากดูอะไรใช่ไหมคนดูอยากดูอียอนกับอีรังใช่ไหมคู่ bromance ทั้งสองคนนี้อยากดูกันเยอะๆมาจัดให้เต็มทุกฉากเลยอยู่ด้วยกันไปเลยแล้วก็ผจญภัยร่วมกันไปเลย 2 คนดูอยากดูตำนานพื้นเมืองเกาหลีใช่ไหมครับก็จัดหนักจัดเต็มเลยแถมเป็นตำนานพื้นเมืองเกาหลีในยุค 1938 ด้วยซึ่งมันก็จะมีความแตกต่างจากปัจจุบันไปพอสมควรเหมือนกัน 3 อยากดูแอคชั่นใช่ไหมโอ้โหจัดเลยแอคชั่นจัดหนักจัดเต็ม CG จัดหนักจัดเต็มมาเน้นๆนะครับและที่สำคัญคนดูไม่อยากดูนางเอกใช่ไหมตัดบทนางเอกไปเลย <laughs> โคตรแสบ แต่จริงๆได้ผลนะฮะอันนี้ผมต้องขออภัยแฟนคลับคุณโจโบอางจริงก็คือแบบผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับนางเอกคนนั้นนะครับแต่ว่าบทของเธอในเรื่องของ Tale of the Nine Tailed ในซีซั่นก่อนคือมันแกงจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยพอตัดบทของนางเอกไปแล้วทุกอย่างคือดูดีขึ้นไปเลยฮะซึ่งทีนี้ครับพอเขาจะบอกว่าอ่ะถ้างั้นจะเล่าเรื่องของพี่ชายน้องชายมาร่วมผจญภัยกับ ตำนานพื้นเมืองของเกาหลีอยู่ในยุคปัจจุบันมันก็จะซ้ำไปเพราะงั้นย้อนไปอดีตแล้วกันทีนี้ไปปีไหนดีอะไปปีไหนดีอะไป1938ไหมยุคที่เป็นช่วงของคยองซองอะที่ญี่ปุ่นมาปกครองเกาหลีไหมน่าสนใจไหมอ่ะเลือกไปก่อนอ่ะเลือกไปก่อนซึ่งถามว่าได้ผลไหมได้ผลเพราะว่าพอเป็น1938ที่เป็นเมืองคยองซองปุ๊บผมบอกเลยนะ location ฉากต่างๆ เครื่องแต่งกาย เครื่องใช้คือจัดหนักจัดเต็มจริงโดยเฉพาะเครื่องแต่งกายของ <laughs> ยุคนั้นคือโคตรเท่ เพราะฉะนั้นน่ะพอดีเลยคู่พระเอกกับน้องชายของเขาแต่งชุดสูททุกรอบเปลี่ยนชุดบ่อยๆได้เลย เพราะฉะนั้นจัดหนักจัดเต็มเรื่องแฟชั่นได้โอเค อนุมัติ ต่อมาเฮ้ยคยองซองปี 1938 ญี่ปุ่นมา นี่ไงเอาพล็อตเรื่องการปฏิวัติไหมมันจะมีการพอญี่ปุ่นมาปกครองใช่ไหมคนเกาหลีก็ต้องการมาลุกฮือเพื่อจะมาต่อสู้กับคนญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้ นี่ไงพล็อตนี้เล่นได้นะครับ แล้วตัวพระเอกก็เข้าไปพัวพันแบบงงๆและที่สำคัญก็คือมีญี่ปุ่นมาต้องมีปีศาจจากญี่ปุ่นมาด้วย โอ้โห เป็นไง แค่นี้น่าสนใจยังนี่นอกจากตำนานพื้นเมืองของเกาหลีแล้วมีปีศาจจากญี่ปุ่นมาด้วยมาสู้กันสุดยอดอ่ะแต่ทีนี้พี่ชายกับน้องชายเฉยๆรู้สึกว่าตัวละครมันน้อยไปหน่อยแฮะ เอาอะไรดีเอาอะไรดี อดีตของอียอนอ่ะเทพแห่งภูเขาที่ปล่อยมาเหมือนพูดถึงมีอียอนกับไอ้ผู้พิพากษาคนนึงเหลืออีก2ทิศไงมาทิศเหนือกับทิศตะวันตกมาเลยอ่ะใส่ตัวละครมาเอาคนนึงเป็นตัวละครที่เป็นสหายเก่าที่อยากจะครอบครองอียอนและเกิดรักอียอนหัวปักหัวปั๊มใส่มา อีกตัวนึงเอาไงเดียจะเป็นเพื่อนเฉยๆมาดูไม่มีอะไรตัวร้ายเลย จัดเป็นตัวร้ายเลย อดีตเทพแห่งภูเขาที่มีอดีตบางอย่างกับอียอนเอาเป็นเรื่องอะไรเดียเอาเป็นเคสของฆ่าพี่ชายเขาก็ได้อะมันจะได้แบบตัวร้ายจะได้มาแก้แค้นในการที่จะมาจัดการกับอีลังน้องชายสุดที่รักของอียอนกับคนรอบตัวเพื่อที่จะได้ทำร้ายของอียอน จบ นี่แหละฮะ ผมว่าทีมงานเขาคิดอย่างนี้แน่นอน เพราะฉะนั้นน่ะมันเลยแบบเป็นการสร้างโลกของ 1938 โดยที่มีพล็อตเหล่านี้เข้ามาเรียกว่ามาหลอมรวมกันได้อย่างดีเลย เพราะว่าในเรื่องก็เรียกว่าตัวอียอนครับก็ได้เดินทางกลับมาที่ปี 1938 ใช่ไหมครับ แล้วได้มาเจอกับน้องชายที่ตายไปแล้วของเขาอีกครั้งหนึ่งที่เขาเรียกว่าเขาไม่อยากจะเสียน้องชายคนนี้ไปอีกครั้ง จึงเรียกว่าโอ้โหดูแลโอ้ง้อตามใจทุกทางเพื่อให้น้องแบบกลับมารักเขาอีกครั้งหนึ่งอ่ะประมาณนี้นะครับไอ้น้องก็เรียกว่าเป็นคนที่ซึนอยู่แล้วเป็นพื้นฐานฮะก็เรียกว่าพอพี่มันทำดีด้วยหน่อยก็เริ่มใจอ่อนอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าเรื่องนี้มันจะบอกว่าอียอนจะต้องมาตามหาศิลาพิทักษ์แล้วก็รีบกลับไปนะครับ แต่ด้วยเหตุการณ์หลาย ๆ อย่างที่เขาเหมือนตัวร้ายเขารู้ครับว่าจุดอ่อนของอียอนอ่ะคืออีลังนั่นแหละเขาเลยพยายามจะถ่วงเวลาอียอนทุกทางเลยไม่ให้กลับไปในโลกปัจจุบันได้นะครับ ซึ่งทำให้อียอนก็เลยต้องมาติดอยู่ในตัวเมืองคยองซองเนี่ยอีกประมาณเดือนนึงเพื่อรอรอบถัดไป รอประตูเปิดรอบถัดไป ซึ่งระหว่างนี้แหละครับตัวร้ายก็เลยหาทางทุกวิถีทางในการจะจัดการกับคนรอบตัวของอียอนเพื่อที่จะได้ทรมานเขานั่นเองนะครับทำให้ในเรื่องมันก็เลยจะเป็นเหมือนกับว่าเน้นหลักๆ คือการใช้ชีวิตของ2พี่น้องนะครับในระยะเวลา1เดือนเหมือนอียอนมาพักผ่อนกับน้องชาย1เดือนในยุคอดีตอะไรประมาณนี้พร้อมกับสหายคู่ใจอย่างชินจูที่โดนแกล้งตั้งแต่ต้นเรื่องเลยน่าสงสารสุดๆนะฮะและที่สำคัญก็คือพอตรงนี้เสร็จครับเรื่องมันก็จะดำเนินไปว่าไอ้ the gang 3คนนี้ครับก็ได้ไปพัวพันกับตำนานพื้นเมืองต่างๆ ที่ต้องคอยแก้ไขปัญหาต่างๆ คอยไปหาสิ่งของคอยไปจัดการกับตัวร้ายอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าทำออกมาได้น่าสนใจมากๆ เพราะว่าทีมงานเขารู้ไงครับว่าเราอยากเห็นอียอนกับตัวอีรังมาอยู่ด้วยกันบ่อยๆ และที่สำคัญก็คือในซีซั่นนี้เขาปรับโทนออกมาให้ รู้สึกว่า soft ลงมานิดนึงในหลายๆปมรวมถึงใส่ความ comedy เข้าไปโคตรเยอะเลย คือกลายเป็นว่าในเรื่องนี้เหมือนอียอนมาพักผ่อนเนี่ยก็คือแบบอ่ะโอเคมีเรื่องมาตึงเครียดนิดนึงสักพักเปลี่ยนจากตึงๆเครียดอยู่สลับไปเป็นตลกโบ๊ะบะเฉยเลย ซึ่งต้องเรียกว่าใส่มาในปริมาณที่เหมาะสม แล้วผมรู้สึกว่าจุดนี้แหละครับมันคือจุดขายของซีซั่นนี้เลย คือคู่ bromance comedy action ประมาณนี้นะฮะ ซึ่งทีนี้พออย่างที่ผมบอกไปพออันนี้มันคือคอหลักของตัวเรียกว่าตัวพระเอกกับตัวน้องชายของเขาแล้วมีตัวร้ายที่จ้องจะเล่นงานพวกเขา เขาก็ใส่เรียกว่าตัวละครที่เป็นกลาง แล้วก็ยังไม่รู้ว่าอยู่ฝั่งไหนอย่างฮงจูเข้ามาครับ ซึ่งมันทำให้เราก็มาลุ้นครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยฮงจูมันจะเอายังไงกันแน่ เพราะว่าฝั่งหนึ่งก็เพื่อนฝั่งหนึ่งก็เพื่อนเหมือนกัน ซึ่งบทสรุปของเธอคืออะไร เธอจะอยู่ฝั่งใครกันแน่ นั่นก็คือสิ่งที่สำคัญมาก และที่สำคัญก็คือไปไปมามาเนี่ยตัวร้ายของเรื่องนะครับ อย่างไอ้หน้ากากขาวแดงหรือไอ้ตัวมูยองเนี่ย มันก็กลายเป็นว่า ที่มาที่ไปของเขาก็มีความสลับซับซ้อนเหมือนกัน และยังเป็นปริศนาอยู่เยอะเลย เป็นปริศนาที่แม้แต่ตัวเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเขานะครับ ซึ่งตรงเนี้ยผมว่ามันน่าสนใจมาก เพราะมันจะกลายเป็นว่าตัวละคร 2 ตัวใหม่ของเราเนี่ยเป็นตัวละครเทาๆครับที่เรายังไม่รู้แน่ชัดว่ามาดีหรือมาร้ายนั่นเองนะครับ ซึ่ง พอเป็นรูปแบบนี้ก็คืออาจจะเปลี่ยนมาเป็นคนดีเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ แต่ว่าที่เลวชัวร์ๆก็คือฝั่งของทาง ทีมปีศาจของญี่ปุ่นนั่นแหละครับที่พยายามจะมาปกครองเกาหลีนะครับแล้วก็พยายามจะมาจัดการกับทีมของอียอนเหมือนกันครับซึ่งแก๊งนั้นนะผมว่าตัวร้ายหลักของเรื่องนั่นแหละ ซึ่งทีเนี้ยต้องมาดูว่าเลเวลของพลังของปีศาจของฝั่งญี่ปุ่นน่ะที่จะมาเจอกับ เทพบุตรจิ้งจอกเก้าหางของเราเนี่ยมันจะสู้กันแล้วมันเป็นยังไงนั่นเองนะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกตั้งแต่แรกเลย คือเรื่องนี้เหมือนจะโฟกัสอียอนนะแต่จริงๆอ่ะผมว่าเหมือนเขามาโฟกัสอีรังมากกว่าเพราะว่าเขาให้พื้นที่ในการเล่าเรื่องของอีรังเยอะมากเพราะว่าอีรังเป็นตัวละครหนึ่งที่เรียกว่ามี บทให้เล่นเยอะมีปมให้เล่นอีกเยอะเลยเพราะเอาจริงๆอ่ะถ้ากลับไปดูในซีซั่นหนึ่งอ่ะคุณจะเห็นเลยว่าเนื้อเรื่องส่วนใหญ่มันก็คืออีรังมันมากวนตีนพี่ชายมันนั่นแหละครับแล้วก็เรียกว่าพอจากความรักมากๆกลายเป็นความเกลียดมากๆมันก็เลยทำแบบนั้นอ่ะในเรื่องของซีซั่นหนึ่งนั่นเองแต่ว่าพอในซีซั่นเนี้ยปุ๊บอ่ะ พอเรียกว่าความเกลียดของมันหายไปเร็วมากจนกลายเป็นความรักพี่ชายไปแล้วเนี่ยมันเลยเปิดช่องให้สามารถเล่นกับตัวละครอีรังอีกเยอะเลยนะครับได้แม้กระทั่งหาคนรักคนใหม่ที่เป็นนางเงือกมาให้อีรังด้วยซึ่งผมว่าผมชอบตรงนี้มากเลยอะทำให้เราก็เลยมาเรียนรู้ เรียกว่าชีวิตของไอ้น้องเล็กของแก๊งจิ้งจอกเก้าหางคนนี้แหละครับว่าเป็นคนยังไงนะครับซึ่งตัวละครนี้ก็เรียกว่าถูกขยายบทมาเยอะมากเลยว่าเป็นคนซึนแล้วก็เป็นคนที่โง่เรื่องความรักมากวันๆก็คือหาเรื่องจะฆ่าแต่คนอย่างเดียวนะครับซึ่งไอ้ตัวพี่ชายอย่างตัวอียอนก็คอยต้องมาปวดหัวกับแนวคิดของมันมากๆเลยนะครับซึ่งทำให้นะครับเขาก็เลยยกข้อดีทั้งหมดที่มีในซีซั่น1มาแล้วก็ตัดในส่วนที่ไม่จำเป็นออกไปทำให้ในเรื่องนี้ผมบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ดูเพลินและสนุกมากๆนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอ่ะถ้าจะสรุปนะครับสำหรับซีรีส์เรื่อง Tale of the Nine Tailed 1938 นะครับก็คือถ้า คุณเป็นคนที่ชอบเรียกว่าคู่อียอนอีรังอยู่แล้วเนี่ยห้ามพลาดเลยคุณได้มาดูแบบจัดหนักจัดเต็มมีฉากที่แบบว่าจิ้นฟินทุกฉากเลยและที่สำคัญก็คือเขาตัดบทนางเอกออกไปแล้วครับเพราะฉะนั้นก็คือมาดูได้แล้วนะครับทุกคนไม่ต้องกังวลเรื่องความลำไยของบทนางเอกจากซีซั่นที่แล้วนะฮะและที่สำคัญก็คือถ้าคุณชอบแบบซีรีส์แนวย้อนยุคอะแล้วจะได้เห็นการแต่งกาย location ต่างๆที่แบบอยู่ในปี 1938 อะไรประมาณนี้โหมาดูเลยครับเพราะว่า prop ต่างๆ location เสื้อผ้าโหจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับแล้วก็แต่ละคนก็เรียกว่าดึงชุดที่สวยที่สุดเท่าที่มีในยุคนั้นมาใส่ให้ตัวละครหลักของเราเลยนะครับและถ้าคุณชอบแบบตำนานพื้นเมืองของเกาหลีครับเรื่องนี้ก็คือใส่มาแบบแน่นๆเหมือนเดิมเลยนะครับเพราะว่าเราก็จะเห็นแต่ละเคสแต่ละตอนที่อียอนกับ the gang เนี่ยต้องไปจัดการกับเหล่าตำนานพื้นเมืองต่างๆเพื่อแก้ปัญหาให้กับพวกเขานั่นเองนะครับและจะเห็นฉากการต่อสู้ระหว่างอดีตเทพแห่งภูเขาทั้ง3คนครับที่ เป็นอดีตสหายกันแต่ว่าด้วยเขาเรียกว่าด้วยเหตุการณ์บางอย่างทำให้1ใน2คนนี้จะต้องมาต่อสู้กันนั่นเองนะครับและ ยังไม่จบอีกมีพล็อตของฝั่งอาณานิคมของญี่ปุ่นที่มีปีศาจจากญี่ปุ่นเข้ามาร่วมด้วยในวงนี้นะฮะและบอกเลยว่าน่าจะบันเทิงมากๆเลยนะครับและแน่นอนฮะ CG จะหนักจะเต็มจริงๆครับถึงแม้มันจะลอยนิดหน่อยตามสไตล์ของซีรีส์เกาหลีครับแต่ว่าก็เรียกว่าดูแล้วไม่ค่อยขัดหูขัดตาสักเท่าไหร่นะครับก็สุดท้ายนี้ครับก็ขอเรียนเชิญนะครับมาดูกันเลยนะฮะกับซีรีส์เรื่อง Tale of the Nine Tailed 1938 นั่นเองนะครับก็จบลงไปแล้วนะครับกับการรีวิวซีรีส์เรื่อง Tale of the Nine Tailed 1938 นะครับซีรีส์เรื่องนี้ครับก็ฉายอยู่ช่องทางเดียวก็คือช่องทางของ Prime Video นั่นเองนะครับทุกวันเสาร์และก็วันอาทิตย์ก็ติดตามรับชมกันได้นะครับสุดท้ายนี้ถ้าคุณชอบการรีวิวของเราควรกดไลค์นะครับกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและอย่าลืมมาพูดคุยกันที่ด้านล่างนะครับและถ้าชอบมากๆนะครับหรืออยากสนับสนุนทางช่องนะครับก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ด้านล่างได้เลยนะครับวันนี้นะครับขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับบาย